วันนี้ปิดตาชั่งไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีเริ่มคู่แรก สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับใครที่สนใจก็เดินทางมารับชมกันได้วันนี้ค่าบัตรผ่านประตูห้าร้อยบาทได้ดูกันเต็มๆห้าคู่อย่างนี้เลยนะครับวันนี้มีรักมาชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับปิดตาชั่งแปดโมงเท่านั้นถือว่ารวดเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยแต่ละคู่ถือว่ามาน้ำหนักกำลังสวยงามเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มวยรักมวยชอบใครจะเข้าตากันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นขอฝากไว้ก่อนนะครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับผมฝากถอดรวดเร็วระบบอัตโนมัติแล้วนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องการรอคิวนานๆแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับโปรโมชั่นสมาชิกใหม่รับโบนัสไปด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ คู่แรกนะครับทางด้านปลาทูทองสิทธิ์พนันเชิงนะครับวันนี้มาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีมีรายการตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจะชกต่างจังหวัดนะครับแต่พอรู้ตัวปุ๊บก็มาขยับมาชกในเมืองกรุงเลยเจอกับทางด้านเจ้าเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับคู่นี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเมื่อช่วงเช้านี่ปลาทูทองมาพอดีเลยส่วนเพชรตาปีวันนี้มาลดไป ศูนย์จุดแปด มองว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวของเพชรตาปีก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันขึ้นมาเก็บตัวอยู่ที่ส.โชคมีชัยโอ้โหการฟิตซ้อมนี่หายห่วงแน่นอนคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะเต็มค่ายนะครับแล้ววันนี้ก็มีเจ้ากายสิทธิ์เกียรติเจริญชัยตัวยักษ์ใหญ่เลยมาดูแลด้วยนะดูว่าการฟิตซ้อมเนี่ยดีแน่นอนนะครับผมดูว่าแล้วก็การอัดฉีดเนี่ยหายห่วงเลยการอัดฉีดการดูแลการบำรุงมาตรฐานของเสียตู่เนเอท่าสาราเสียตู่สอโชคมีชัยวันนี้ดีแน่นอนนะครับก็มองว่าวันนี้เนี่ยน่าลุ้นน่าเชียร์ไปที่เพชรตาปีก่อนเลยนะครับเปิดหัวคู่แรกคู่ที่สองนะครับยอดมีชัยเกียรติจำรูนนะครับขอแก้มือกับทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเป็นภาคที่สองนะครับหลังจากที่ไฟท์ที่แล้วนี่ทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์ชนะมาได้นะครับต้นๆได้ลุ้นได้เสียไปก่อนครับลูกบูลูกป้าของเจ้า ยอดมีชัยนะครับผมต้นๆได้ลุ้นได้เสียวแน่นอนส่วนปลายๆก็เป็นเกมของทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์นะครับต้นๆผมมองว่าน่าเข้าเจ้ายอดมีชัยเกียรติจำรูนไปก่อนนะครับมีลูกเตะขาต่อยหมัดหนักแรงห้ายกไฟนี้บอกว่าไม่มีหมดแน่นอนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถือว่ามาผ่านสบายๆเลยลดไปปอนจุดเจ็ดชุดเดียวผ่านถือว่าร่างกายสอบผ่านเลยนะครับมาลดไม่มีปัญหาเลย คู่สามคู่รองนะครับมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับต้องเจอเพลงเข่าของทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์คู่นี้ชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับก็มาลดคนละหนึ่งปอนด์ไม่มีปัญหาผ่านสบายทั้งคู่นะครับฟอร์มคู่นี้เนี่ย ก็สวนทางกันเลยครับมีโชคเพิ่งแพ้มาล่าสุดส่วนเพชรดำนี่ชนะของทีมงานพี่ไก่แก้วประพลมานะเจ้ายอดขุนพลนั่นแหละประมาณนั้น <laughs> ผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยกินกันที่จังหวะต้นๆหรือปลายๆแค่นั้นเองครับต้นๆก็เป็นเกมของมีโชคฝีมือดักจังหวะเตะจังหวะต่อยส่วนทางด้านเจ้าเพชรดำนะครับมวยเข่าในปลายๆสูงยาวนะครับวันนี้ได้เปรียบรูปร่างพอสมควรเลยนะครับก็น่าจะประมาณสัก สี่ห้า เซนผมมองว่าวันนี้เนี่ยยื้อถึงเกมปลายๆเพชรดำมีโอกาสคล้องคอตีเข่าได้เจอฝีมืออย่างนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเจอลูกหนักเนี่ยเพชรดำอาจจะไม่สู้แต่ถ้าเจอฝีมืออย่างนี้เนี่ยเพชรดำบอกสู้ได้ทั้งวันนะผมมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่หลงแข้งหลงเข่าหลงเหลี่ยมนะก็มีโอกาสกินในปลายๆได้สำหรับเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์วันนี้น่าเชียร์นะครับ แล้วก็คู่เอกเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนเจอกับลุงรัตพุ่มพันม่วงนะครับคู่นี้เจอกันมาจนเบื่อแล้วนะครับสี่ครั้งแต่ที่ไม่เบื่อคือลุงรัตนี่ยังไม่เคยชนะเลยนะครับเสมอสองแล้วก็เพชรกันทัศน์ชนะไปสองครั้งนะครับล่าสุดนี่ยิ่งจะยิ่งแสบเลยชิงแชมป์ช่องเจ็ดนะครับเฉือนกันแข้งสุดท้ายนะครับก็ไปทางด้านเพชรกันทัศน์ที่ชนะมาวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับทางด้านลุงรัตขอน้ำหนักนะครับตอนแรกขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะแต่วันนี้มาขยับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับก็มาลดจุดสองก็ดูตึงๆนิดนึงส่วนทางด้านเพชรกันทัศน์มาหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์นะครับลดหนึ่งปอนด์ผ่านสบายๆไม่มีปัญหาแทบจะไม่เหนื่อยเลยนะครับดูว่าร่างกายดีกว่านะครับแล้วก็เพชรกันทัศน์ได้เคลื่อนไหวมาแล้วนะครับลุงรัตน์ได้เคลื่อนไหวที่ช่องแปด สามยกแล้วก็ที่ต่างจังหวัดอีกหนึ่งไฟนะครับผมมองว่าเพชรกันทัศน์วันนี้ฝีมือต้นๆไม่มีแพ้แน่นอนก็อยู่ที่กำลังในวงในไปปลายแล้วครับว่าจะต้านความแข็งแกร่งแข็งแรงลูกบู๊ของลุงรัตน์อยู่หรือไม่แต่ผมมองว่าตีนหน้าของเพชรกันทัศน์เนี่ยอันตรายจริงๆครับดักเตะดักถีบนะครับทำลายจังหวะมวยเข่าอย่างลุงรัตน์ได้ดีมองว่าวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นทางมวยที่เฉือนๆกันสูสีกันนะครับแต่ถ้าให้เลือกตัวชนะผมมองว่าเพชรกันทัศน์น่าจะมีโอกาสเบียดเข้าป้ายไปอย่างนี้ฝากเอาไว้สี่ตัวนะครับมีเพชรตาปียอดมีชัยเพชรดำแล้วก็เพชรกันทัศน์นะครับผมนี้ฝากไว้ด้วยครับผมตามนี้สวัสดีครับ